สวัสดีครับคลิปนี้เรามาทอดกระเทียมตับหมูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาล้างตับเอาเลือดออกนิดนึงนะครับ การหั่นเพื่อทอดกระเทียมนะครับ เราไม่ต้องบางนะครับ หนาๆไปเลยนะครับ อันนี้ตับเราสามขีดนะครับ ต่อไปเราล้างนะครับ ให้ใส่เกลือไปนะครับ น้ำส้มสายชูสักฝาหนึ่งนะครับ อันนี้หลุดมือนะครับ ขยำนะครับ ขยำเบาๆนะครับ เพื่อที่จะล้างคาวออกนะครับ เราขยำประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ทีนี้เราล้างเลยนะครับ ผมล้างสองน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราล้างด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใส่แป้งมันนะครับ พอประมาณประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ จากนั้นเราขยำต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ผมทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ ตอนนี้เราแช่แป้งมันไว้ห้านาทีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาล้างอีกสี่น้ำนะครับ อันนี้คือน้ำที่สี่แล้วนะครับ เราล้างแบบน้ำใสพอสมควรแล้วนะครับ ก็แต่ก็ยังมีเลือดอยู่นะครับ อันนี้คือทอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะผัดนะครับ เราก็ควรที่จะไปลวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เลือดเขาออกนะครับ แต่นี่ทอดเราไม่ต้องลวกนะครับ ผมจะไม่มีขั้นตอนลวกนะครับ เราล้างเสร็จนะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราหมักเลยนะครับ เครื่องหมักก็มี สามเกลอนะครับตำพออย่างนี้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาครับ คลุกเคล้าไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาทอดกันนะครับ ตอนนี้ตับเราหมักประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาตำกระเทียมนะครับ กระเทียมไม่ต้องให้แหลกนะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือผงไปนะครับ เพื่อให้เขากรอบนะครับ คลุกเคล้ากันนะครับ กระเทียมควรจะเป็นกระเทียมไทยนะครับ จากนั้นเราใส่น้ำมันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันยังไม่ติดไฟนะครับ ใส่กระเทียมแล้วเราค่อยติดไฟนะครับ ไฟกลางนะครับถ้าเกิดว่าใครมีกระเทียมเจียวอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำมันนี้ผมจะทอดตับต่อเลยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำมันให้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ เราใส่เพียงท่วมตับแค่นั้นก็พอ แต่อันนี้น้ำมันครั้งที่สองแล้วนะครับ ผมทำอย่างอื่นมาก่อน ผมก็เลยยังเหลือเยอะก็ยิ่งดีนะครับ การทอดกระเทียมนะครับ เราอย่าให้เหลืองในกระทะนะครับ เพราะว่าเขาจะไหม้พอประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ตักขึ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราลองหมูนะครับ ใช้ไฟกลางทอดนะครับ ผมจะใช้ฝาปิดประมาณสองนาทีนะครับ ครบสองนาทีแล้วนะครับ เปิดฝาพลิกนะครับ นี่ทอดทั้งหมดเจ็ดนาทีนะครับ สุกแล้วนะครับ เอาขึ้นได้ ใส่จาน ต้องใส่พริกไทยเพิ่มนะครับ ผมชอบพริกไทยมาก กระเทียมเจียว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ